กราบสวัสดีครับกลับมาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 6 นะครับโดยชุดที่ 1ฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่น 5 และ 6 นะครับ ตัวเจาะก็จะมี 55 56 57 58 59 นะครับ 65 66 67 68 และก็ 69 นะครับ ส่วนในชุดที่ 2 ก็จะเป็นฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่น 2 นะครับ เจาะก็จะมี 20 และก็ 23 นะครับ ฮานอยของวันที่ 5 นะครับฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่น 7 กับ 8 นะครับ เมื่อวานผม เน้น 70 71 นะครับ 80 81 ที่ไปให้เป็นตัวเด่นนะครับ และ 72 82 ให้เป็นตัวรองนะครับ ปรากฏว่ามาออก 72 VIP นะครับ มาออกตัวรองนะครับ ตัวตรงด้วยนะครับ ก็รู้สึกเสียดายนะครับ ที่ว่าตัวเด่นของเราเนี่ยครับ 81 มาเป็นหลักร้อยนะครับ หลักร้อยและหลัก 10 นะครับ โอ้เสียดายนะครับ 84 แล้วก็มีนะครับ แต่ว่ามาเป็นหลักร้อยหลักสิบทั้งหมดเลยนะครับ ก็แล้วก็ฮานอยคู่มิตรนะครับ เด่น0ก็หลุดเลยนะครับ โอ้โห04หมอกข้างหน้า 40 อย่างนี้เลยนะครับ ก็รู้สึกเสียดายนะครับ ก็ยังไงก็พรุ่งนี้ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับ ในชุด ที่ 1 และ 2 นะครับ เอาละครับก็ช่วงท้ายคลิปผมก็จะมาเน้นตัวเด่นให้นะครับ ฮานอยมัดรวมนะครับ เด่น 5 กับ 6 นะครับ เจาะก็จะมีตัวที่เด่นก็จะมี 55 56 นะครับ 65 แล้วก็ 66 รองก็จะเป็น 57 แล้วก็ 67 นะครับ ส่วนฮานอยโคมิดเด่น 2 นะครับ เด่น 23 นะครับ รอง 20 นะครับ ยังไงก็อยากใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับ ใช้สตินะครับ เพื่อจะได้มีสตางค์นะครับ สวัสดีครับ